ต้มอะไร ฮะ ฮะ โอ้ เรียกไปแล้ว มาเจออย่างนั้น
อ๋อปฏิพจน์เนี่ย ล้างเรื่องนั้น
ไปท้ายตอนกำลังเนี่ย
มาได้ มาได้ข่าว อย่างแล้ว
โอ้
ต้มเลย ล้างเรื่องนั้น
เสียเวลาอีกแล้ว
ได้ข่าวเนี่ย
กราบสวัสดีครับพบกับช่อง วิมลชาแนลบ้านอิมอีกแล้วครับวันนี้จะพาไปดูการ เลี้ยงผีไร่ของชาวบ้าน ที่เขาได้ บนไว้ ตั้งแต่ตอนเริ่มปลูกข้าวโพด ตอนนี้เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเขาก็ได้ นำไก่มาเลี้ยงมาถวายเจ้าที่มาผมจะไปทันหรือเปล่าก็ ติดตามรับชมกันครับ
นี่จะไปหมู่บ้านละวิ่งละเวิร์น
เนี่ย
เนี่ย ขึ้นเลยก็
อ๋อ เป็นปลาไทย
เป็นปลาไทย
เดี๋ยวขึ้นนี่
เออ
ตอนนี้ก็มาถึงไร่แล้วนะครับ ไปดูพิธีกรรมการเลี้ยงผีเจ้าที่กันนะครับ
วันนี้วันนี้พามาดู การเลี้ยงผีให้นะ <laughs> คือผีไร่ผีสวน ลุงเสกสรรกับม้าแล้วนะ ลุงหมันด้วยลุงหมันทำอะไร นะนั่งทำอะไรลุง นั่งกองเหล้าอีกแล้ว อืม อืม วันนี้จะพามาพอการเลี้ยงผีนะครับ โอ้ อะไรมีรังหางมิมเลย นะ มีเจ้าป่อเด้อดูทหารเจ้าป่ออยู่นี่นี่
ตายว่าล้นใบมันน่ะ
หางมิม
ไม่ล้
นี่อะไร อ๋ออะไรหมดอ่ะโอ้
ขึ้นห้ารู้แล้ว
ตอนตอนมาเนี่ยกำดู
เจ้าหมู
พอลุงมน
ว่าแล้ว
มอลุงมน
มีลืม
หันขวามนมา
อืม อย่างผีมีสวยเตียน นี่ห้องสวยเตียนครับ สวยเกินกว่าจะนี่สวยอันนี้สวยหาคนเลี้ยง
ว่าว่าบลังเสร็จของ เสียแก
นี่สวยผู้ล่าม นี่เขาห้องลุงลามนี่นะลุงหมันนี่นะลุงลาม
หลังกา เออไปลงเถอะเนาะ
อันนี้คนเลี้ยง
ไปลงเถอะเนาะ เออ
คนเลี้ยงเจ้าตีเลี้ยงผีให้
เนาะไอ้ว่าเขาไปลงเถอะเนาะ ถ้าลงแล้วแกก็หัน
ตอนถ่ายทำ ตอนลกขน ทำสัตว์แต่เราบ่สามารถถ่ายทำได้เพราะว่า มันจะติด ลิขสิทธิ์ ครับ เขาอยากจะเตะเด้อเขาถ่ายสักหน่อยเออ ครับ การเลี้ยงเจ้าตีหรือผีให้ ก็จะมีสวยเตียน เล่าไหไก่กู้ สมัยก่อนเล่าไหแต่เด้อ สมัยมาเดียวมันก็ไปตามยุคตามสมัย เล่าไหมาเดียวก็เป็นขวดเนาะไก่กู้ก็เป็นเหล้าเออเป็นไก่กับไข่ อืม ใต้ต้นไม้นี่ นี่เก่าอย่างนี้
โอเค
โอ้ต้นจะใหญ่เนาะ
เล่า เกาเลย กี่โมงนี่ อาจารย์
นี่คือธรณี
นี่เนาะไอ้ก็
ธรณีเจ้าตีอันนี้เป็นตีเลี้ยง
เออบ่ายโมงไปจะก็เนี่ย เขาว่าบ่ายโมงนี่ก็บ่ายโมงนะ
นี่นี่ดูบรรยากาศ
แปด
ที่ให้ที่สวนนะครับที่ไร่ที่สวน ข้าวโพดที่เขาปลูกเสร็จแล้ว
พันหนึ่งก็
ทำเสร็จแล้วเขาก็จะ มาเลี้ยง ผีเจ้าที่ ที่ว่าได้ดูแล รักษา นะ เขาก็ได้บนไว้
ไป
ดูแลรักษาเกี่ยวกับ มาให้หนู
แปดหมื่น
มากิน หรือว่าหมูป่าประมาณนี้แหละ มันเป็นความเชื่อตั้งแต่ โบราณโบราณแล้วครับ การเลี้ยงผี นี่เจ้าของนะครับเจ้าของที่นะ
เดี๋ยว เลยบ่ายโมงอ่ะบอกเก็บนะ
เจ้าของเจ้าของไร่นะเป็นเสียนะเนี่ย
เอาเลยบ่ายโมงบอกเก็บนะ
ได้เท่าไหร่ครับ
แต่ที่ไม่เงา
ไร่ข้าวโพดปีนี้ นะ
อย่างเงาแล้ว
ลุงได้เท่าไหร่ ผมก็ว่าไปก็กี่แสน
ดูว่าเลยกี่แสน
เออ
ห้าสิบเอ็ด หมื่น
สี่ห้าหมื่น
ไปนี่จะตัวอยู่นี่
ก็ดีแล้วเนาะ
ดีแล้ว
ถ้าเอานี่เอาได้ ได้ ล้างมือสมังกะ หางไม่มีของห้องหางก็ มิ่มมิ่ม มิ่มดำ มันจะเดียดรักษานี่
สวัสดีครับ
มันเดียด
ไม่ว่า เอาก่อน
ผู้เอาโหเอาตาเด้อถ้ามีคนเอานะ ได้เอาตอนนี้นะบ่ได้นะ เดียดจะป่อกะ ทหารจะป่อนั่น ก็ ปีแล้วนี่บนไก่มาก็ ปีนี้บนหมูกะ เนาะไก่อย่างเดียว ถ่ายวิวบรรยากาศรอบๆนู่นนั่น ยูทูบเบอร์ใหญ่ของเราอยู่นู่นน่ะลุงโกนั่นนะ ลุงเสกสรรนั่น กำลังหาอันนั้นอยู่ ข้าวโพด ข้าวโพดที่มันตกมันหล่น นี่น้ำมันผาเด้งนะครับนั่น ม่อนนี่มีตูนก็ลุงมัน ม่อนนี่ นู่นเขาปลูกมันนะครับ ตรงนู้น มันสำปะหลัง เดี๋ยวพาไปดูพระธาตุ หลังพระธาตุถ้ำจักรพรรดินี่นะนู่นเห็นไหม ไกลๆอยู่ นู่นเห็นไหม โอ้ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังวัดถ้ำจักรพรรดิ ตอนนี้เขามี กรรมปริวาส วันนี้วันเกิดหลวงพ่อทวี เขามาทำบุญกันเยอะ นี่เขาเรียกว่าห้างนะครับเนี่ย <laughs> หรือว่ากระต๊อบนั่นแหละ คนเหนือเรียกว่าห้าง
เราออกไปนี่ ไปสามไป ห้า
อันนี้ห้างไงมันก็ลุงหมอน
อาจารย์คนโตก็ได้อะ
ฮะ ห้างเหรอ แล้วก็ปลด
ปวดนะเด้อ ไปลูกหมาขนผ้า แล้ว
ถังใส่น้ำ
นี่มองบอล ไปมองอ่ะ
สองโมง สองโมง
สองโมงสองโมง
มีต้นบักขาม บรรยากาศ มาดูเขาเลี้ยงผีเจ้าที่ ผีผีไร่ แต่ไม่มาไม่ทัน เขาเลี้ยงเสร็จ ตอนนี้กำลังบอกกล่าว พิธีทำนายเสียงทำนายดูว่า ท่านได้รับหรือยังกินหรือยัง
ไปแล้วพอเราว่าเพิ่น
อืม
นะ เจ๊ก็
เขาจะว่าไหม
เวลาได้แข่ง
อืม
คือเพิ่นกินละโอเคเลย บอกคือว่าบ่ายโมงนี่
อืม
แต่กี้ลำไว้โปรจะว่าได้กี่เจ้า ก็ตึง ไปบัดถึงอ่ะ อันนี้หน่อยเดียวแล้วเนาะ
อืม
ลุ่มก็ได้ เวิร์กก็เหมือนเก่าแล้วนี่
หอนอย่างมันว่ะ
นี่เปิดอิ่มแล้วไอ้นะเออ
อืม อืมว่าไหม
เพียบพร้อมอิ่มนะ
องค์บอกว่าเจ้าที่รับแล้วรับของเส้นไหว้แล้ว
ไม่เนี่ย อธิษฐานได้ถูก
อืม
อ่า เออเนี่ยได้ถูก ไอ้แบบเนี้ยสวย
สวยเทียน
เป็นสิ่งที่ว่า วิญญาณกับมนุษย์ดอก
อืม
วิญญาณกับมนุษย์นี่นะ มนุษย์นี่ บางครั้งสื่อสารบ่ได้ก็ต้องใจไม่นี่บางครั้งสื่อสารได้เป็นอย่าง ถ้าสื่อสารกับวิญญาณบ่ได้ก็ต้องใจไม่ อันนี้เป๊ะเลย ไม่จะมาเตะนี่ก็คือว่า คือไม่เหมือนดาวนี่ครับ เนี่ย บ่ได้ เป็นอย่างสักอย่าง เวลาที่ฐานปุ๊บมันจะยาวไปถึงเพศจะเคิกจะไม่จะ
อืม
เออ มาบ่มาก็อยู่ที่ ถ้าบ่มา ถ้ามาแค่สอง ก็ตึกขนาดนี้
เอาละลงเล่นจนได้แล้วนั่น ลักเอามิมแล้วนะ
ตอนนั้นเดียว
โอ้โหแมวตาลุงหมันนะ เดี๋ยวนู้ น้อยหนึ่ง หางมันกะ
จริงอ่ะแล้วมัน
โอ้
เนี่ยมันเดียว
มันมันแรง
กำลังก่อน กินก็พอกินไก่
กินปวด
บ่เด้อบ่ต้องกินไก่
โอ้หายไปละอ่อนแล้ว ลุงเนี่ยหายไปละอ่อนแล้ว ขึ้นเอา
กินชอบปอตู้ ไปห้องมากินปอตู้ พ่อสั่งให้บุญ
อืม เอามิมเนาะ
โอ้ นี่
ผมไม่แม่ ไหนวะ
<laughs>
โอ้
ไหนวะ
ฮัลโหล
เออ
เอาหน่อยมันมาน้องเพ่งเพ่ เอ้ยหลามนะ
เร็ว
เอาละไฟป่าลุกลามนะ
ลามแหม
อืม
ช่วยรับด้วย
<laughs>
มาถึง
มือ
บอกแดงหน่อย
ว่าหมันเนี่ย มันเขามิ่มมันหันกอเกลือ
แข็งจี้
พิธีเลี้ยงสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วครับ ตอนนี้
เออ
พิธีเลี้ยงเจ้าที่เสร็จแล้ว ได้ขอเจ้าที่แล้ว
เออ เออนั่นแหละ ใส่เนาะ ไม้ออกกินได้บริคายปิดคายไม้ คายออก อ้าว เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวแบ่งคือผีดินผีซ้ายก่อน แป๊บโอ้ไม่ได้กิน
จะตั้งโต๊ะนะ
เนาะ
เฮ้ยอันนั้นรั้ว
วางดินละนี่นะเห็นสีซ้ายนะที่เป็นลูกย่าง
หวันอันนั้นรั้วนั่น
ห่อเหินเดินอากาศบ่ได้บนลูกเตี้ยวบ่ได้ก็ ก็วางดิน แบ่งไก่แบ่งนกแบ่งยาทุกสิ่งทุกอย่าง
อันนี้
ไข่ ว่าเราพระพุทธ
เหนียวไก่เท่าก่อน
อืม
ไก่ไก่นมไก่แก่
ไม่
เออไปหมดละไปโดยตามเจ้าของหมดแล้วครับ
เฮ้ยมันเนี่ยสร้าง
ปวกนักเนาะนี่เนาะ
อืม
ถ้าเปิดต่อ
มันนักนะกระเจียงเนี่ย
อืม บกานอนเขาเนี่ยความโปรดเลย
เพราะเป็นเราผาคุณหมอ
<laughs> หน้าฝนมาก
เมียวนัก
ต้องเปลี่ยนเนาะ
เนี่ยนะ
ต้องเปลี่ยนเนาะ
มันว่าอย่างเนี้ย
แกใหม่อย่างผมใส่ผสมกันก็
โอ้กันเนาะ รักษาทุกอย่าง
อ้าว
ข้าพเจ้าขอได้แบ่ง
หมอหลามสัตว์แข่งไก่แล้วเด้อ
อืม
เนาะ
หมอ หมอหมอ ก็แข่งไปเด้อ
นี่ไอคิวไอคิว
ไปมานะ
โอ้ลมบรรยากาศดี บรรยากาศในไร่
บอกมากล่าว ต่อ
ว่าหมันเนี่ยขึ้นก็พักละไปมันหล่น ขึ้นพักละไปหล่นใส่น้ำ
เออ
เออมาลาเปีย
ร้านละเนาะ
ตายน้ำ
ตามวันเมาแบบ
อืม
ติดลิบซิ
เป็นหยัง
หมัน
เขียนอ่ะ
คือม้นเนี่ยไก่อ่ะ
นั่นแหละ
หลังจากเลี้ยงเสร็จแล้ว เราก็สามารถ กินได้กินไก่กินอะไรที่ว่าเลี้ยงเสร็จแล้วเราก็มากินกันได้ หรือจะเอากลับไปบ้านก็ได้ มันไม่ได้ห้าม การเลี้ยงผีเจ้าที่นี้มันมีแต่ บรรพบุรุษหรือว่า รุ่น สมัยแต่ก่อน ตอนที่ยังไม่ได้ นับถือศาสนาศาสนายังไม่เข้ามาประมาณนี้เข้ามาแล้วอาจจะยังไม่ถึง เขาก็จะมีการ เลี้ยง มีการ ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร กินในไร่ในสวนเมื่อสมัยก่อนในป่านี่ก็จะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์นานาชนิดเวลาเราปลูกข้าวโพดเอยปลูก
เอาไปคว่ำเนี่ย
ไอ้ข้าว
คว่ำหัว
ข้าวไร่นี่นะ ก็จะมีสัตว์ในป่ามารบกวนมากินครับเช่นหนูเอยนกเอย
เปิดขาเอา ว่าเจ้าที่เจ้าที่งาม ตั้ง
หมูป่า
ตั้ง
มารบกวนมากินทีนี้เขาก็จะ
ความบังบน
เชื่อเรื่องผีก็เลยมีการบนบานศาลกล่าวเจ้าที่ของใคร ใครทำตรงไหนก็นับถือตรงนั้น ได้บนบานไว้ว่าเออ
หอม
ขออย่าให้มีการ รบกวนของสัตว์ป่าเช่นหนูนก ไก่หมูป่ามากิน ซึ่งผลก็ได้ดีไม่มีสัตว์มากินเยอะ หรือไม่มีกินเลยก็ว่าได้ เสร็จแล้วจนถึงฤดูเก็บเกี่ยวเขาก็
ตรงเนาะ
ต้อง
ทำตามสัญญาด้วยการ
จ่อใส่เนาะ
บนสมมุติบนว่าเลี้ยงไก่ ในสมัยแต่ก่อนนะไก่คู่ต้องเป็นคู่จริงๆเหล้าไหก็เป็นเหล้าหนึ่งไห เป็นไหแบบไหในหนังจีนนะแบบนั้นแหละแต่มันตามยุคสมัยนี้มัน เหล้าไหไม่มีแล้วก็จะเป็นเหล้าหนึ่งขวดนะ
นี่เอาออกมาหรอก
ไก่คู่ก็จะเป็นไก่หนึ่งตัวบวกกับไข่ก็จะเป็นไก่คู่แบบนี้นะครับ เขาจะเลี้ยงแบบนี้แทน อีกหน่อยไปถ้าหาก หลายยุคหลายสมัยไปก็คงจะอาจจะไม่มีแล้วนะครับประเพณีการเลี้ยงผีเจ้าที่แบบนี้ ก็จะลืม เช่นรุ่นลูกรุ่นหลาน
ถ้าแก
น่าจะไม่มีแล้วนะครับ
หอ
การ
หอ
เชื่อแบบนี้ก็ยังหลงเหลืออยู่ ใน บ้านป่า แต่ก็ยังมีศาสนาที่มานับถือมากราบไหว้มีวัดมีวาเข้ามาแล้ว ก็ไหว้อยู่กราบไหว้อยู่แต่ว่า เรื่องเรื่องผีแบบนี้เขาก็ยังทำกันอยู่ เป็นประเพณีไปแล้วสุดท้ายก็เอามาเป็นประเพณีไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้นั่นเนาะ